กลับมาพร้อมรางวัลแห่งความภาคภูมิใจนะคะ เสียตาปัญญาที่รายการวิทยาศัพท์ประยุทธ์สามารถคว้ารางวัล Asian Television Awards 2011 นะคะ ประเภทเกมโชว์ยอดเยี่ยมหรือ Best Game or Quiz Program ค่ะ ที่ประเทศสิงคโปร์มาได้สำเร็จ ซึ่งเสียตาบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นตลอดงานจนการประกาศผลเลยล่ะค่ะ
ก็ตื่นเต้นตลอดเหมือนเดิม และถ้าหากว่าใครที่อยู่ในบรรยากาศของงานเนี่ยจะรู้ดี และปีนี้ก็มีของไทยเราแล้วก็มีดาราไปหลายคนด้วยที่ไปลุ้นอยู่ แล้วก็บรรยากาศของการประกาศในครั้งนี้กว่าจะมาถึงรายการของไทยที่เข้ารอบเนี่ยก็จะเป็นของต่างชาติไปก่อน ของที่เราไม่ได้เข้ารอบไป ก็จะมีชาตินั้นชาตินี้ได้เราก็ลุ้นไม่มีเสียงไทยเลยนะเราพอถึงเรื่องของเราที่เข้ารอบไปเนี่ยนะฮะก็เป็นของไทยเราบ้างก็เริ่มเฮกัน แต่ก็ยังไม่ได้ ก็ใจมันก็แผ่วไปเรื่อยๆ แต่พอมาเป็นเกมปุ๊บเนี่ยเราก็ลุ้นที่สุดนะเพราะว่าเราเข้ารอบไป ครึ่งหนึ่ง3 ใน 6 ก็ สมหวัง ก็เราให้สะใจถ้าหากว่าใครเห็นภาพนี่โอ้โหกระโดดลั่นไม่ต้องอายใครในฮอลล์
หายเหนื่อยไหมครับ
โอ้หายยิ่งกว่าหายเลยนะฮะเพราะมันหลายๆเรื่องที่รวมกันมาในขณะนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำท่วมนะฮะแล้วก็เจอน้ำเยอะแยะมากมายของ Workpoint ก็เจอบ้านของเราก็เจอแต่ก็ได้ข่าวดีมาเรื่อยๆ
True Insight ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ซึ่งก็เชื่อแน่ว่าเสียตาและบริษัท Workpoint จะผลิตรายการคุณภาพออกมาให้เราได้ชมกันอีกอย่างแน่นอนค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ